เดี๋ยวจะพามาดูรถคันนี้ครับ กุญแจหายครับต่อสายตรงมาครับท่านผู้ชม ก็กุญแจอยู่ฝั่งนี้นะตัดขั้วอันนี้ผิดนะครับท่านผู้ชม นี่ต่อผิดนะครับ เดี๋ยว ต่อผิดนะครับ ผมจะ ให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองสลับสายดูก่อนนะครับ ผมจะเอา สายแดงไปต่อกับดำขาวดูครับ จริงๆไอ้อย่างนี้ผมไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวผมแค่ทดสอบเฉยๆครับเพราะว่าวงจรใช้ครบก็ต้องไปต่อที่ขั้วกุญแจครับเดี๋ยวผมจะกลับไปต่อที่ขั้วกุญแจกลับคืนนะครับอันนี้แค่ผมลองไฟดูเฉยๆครับ ท่านผู้ชม จะมีเสียงดังไหมครับ มีเสียงดังแป๊ดๆๆแล้วครับ มีเสียงดังแป๊ดๆๆแสดงว่าใช้ได้ นี่ครับอันนี้ผมถอดหม้อกรองอากาศออกนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเช็คดูคาบูนะครับดู ท่าทางน่าจะยังไม่ได้ล้างมานานแล้วนะครับดู นะครับ หรือว่ามันเปื้อนเองผมก็ไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่าต้องเดี๋ยวถอดออกมาเช็คก่อนนะครับ ติดสตาร์ทติดแล้วนะครับติดแต่มันยังเร่งไม่ขึ้นครับก็ควันขาวครับท่านผู้ชมควันนี้ขาวจั๊วเลยแบบ เหมือนแบบ นี่ครับ เห็นไหม โอ้นึกว่าจะไอ้นี่ นะครับ นึกว่าจะพ่นยุงครับอันนี้ว่ารถพ่นยุง
Oh my god.
นะครับ แค่บิดกระดับเลยครับท่านผู้ชม เหมือนรถพ่นยุง จากแค่ <laughs> สตาร์ทไม่ติดครับต่อแบบว่าทำกุญแจหายสตาร์ทไม่ติดนี่ยาวเลยครับ จริงๆแล้วผมว่าปัญหามันอยู่ที่ไฟ ลัดวงจรครับท่านผู้ชมทำให้กล้องสั่งจ่ายไฟนะครับหรือว่าต่อวงจรไม่ถูกจ่ายไฟมาไม่พอหรือลิงไม่ขึ้นครับ แต่พอเห็นขบูแล้วก็ อะไรก็ตันไปหมดนะครับรูระบายตันผมก็เลยถือโอกาสจะต้องล้างขบูเลยนะครับเพื่อไขความสงสัยแล้วก็จะได้ต่อ ขั้วกุญแจให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวถอดขบูล้างกันเลยครับท่านผู้ชม นี่ อ้าวนี่อุ้ย นี่ครับรื้อมาแล้วครับท่านผู้ชม แบบลุ้นกันครับว่าพอล้างคาบูเสร็จปั๊บก็จะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโอ้โหดูโอ้นะครับ นี่ โอ้นี่จะน่าจะนะครับ จะมัน เก่ากึกขนาดนี้ครับ มาล้างภายนอกกันก่อนนะครับนะ วิธีการล้างคาบูนะครับผมเห็นหลายคนนะครับหลายคนนี้เขาแกะออกแล้วครับ เขาแกะออกก่อนนะ แกะออกแล้วค่อยมาล้างแต่จริงๆนะมันควรจะล้างก่อนนะครับแล้วค่อยแกะ ล้างเอาเนี่ยภายนอก รูระบายตันมั้งครับนี่ครับนี่ เห็น มีแววรูระบายตรงนี้ครับเห็นไหม เนี่ย ไม่รู้มันตันมาแต่นานหรือว่าเพิ่งตันนะครับถ้ารูระบายนี่ตันมันก็ไม่ ลิงไม่ขึ้นเหมือนกันครับไม่ออกครับ เหมือนกันครับ ถ้ารูระบายตัน แต่เครื่องนี่หลวมแบบ แต่ว่าหลวมมาก กวนนี่ขาวจั๊วเลย ตัวเนี้ยสำคัญเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ เนี่ย มันจะต้องหาอะไรมาแย่นะครับท่านผู้ชมนะครับ หาอะไรมาแย่ นะครับจุดสำคัญของการล้างคาบูตัวนี้ก็เนี่ยมีส่วนเลยครับท่านผู้ชม หลายคนน่าจะ ลืมนะครับลืม เอานี่แย่นะครับแต่ว่าช่างมืออาชีพเขาก็จะรู้อยู่ครับแต่ว่าแบบชาวบ้านธรรมดาอย่างเรานะครับอาจจะยังไม่ค่อย เชี่ยวชาญทางด้านนี้ครับเนี่ย ต้องไปหาลวดนะครับ เป็นสายไฟเล็กๆหรือสายคลัตช์นะครับสายคลัตช์สายเบรกเก่านะครับตัดมาเส้นหนึ่งตัดมาเส้นเล็กๆเส้นหนึ่งแล้วก็เอามา ผุนมาเจาะผุน ครับให้มันเป็นรูครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมนี่ผมก็จะหาเอา สายกีตาร์นะครับเก่านะครับนี่ครับ ที่ปลายมันน้อยๆครับ มาแยงครับเห็นไหม มาแยงให้เป็นรูให้มันทะลุก้อนเป่าครับท่านผู้ชม เนี่ย ตัวนี้ก็สำคัญมากเลยครับท่านผู้ชมครับ แยงแล้วก็เป่าให้มันทะลุให้ได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ให้มันทะลุอย่างผมนะครับเห็นไหม นี่ครับ เนี่ย นะครับ ครับตัวนี้ก็ ถอดออกมาเลยครับท่านผู้ชมครับ เข็มปรับตั้งอากาศครับ ปรับตั้งอากาศ เราก็จะเป่านะครับท่านผู้ชม เราจะเป่าให้เป็น ทุกอนูเลยนะครับ นะ เป่าทุกอนูเลยนะครับ เป่าก็เป่าไปทางนู้นนะครับท่านผู้ชม เป่าทางนู้น นี่ครับรูตรงนี้ครับรูตรงกลางนี่ก็สำคัญครับท่านผู้ชมนี่ครับเนี่ย จะมีแบบเป็นรูอากาศนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้ามันไม่ทะลุปุ๊บมันจะ ไปรูเล็กๆนะครับ นะครับ จะเป็นรูเล็กๆอยู่ข้างๆล่างนี่แหละครับท่านผู้ชม นะครับ มันจะ อยู่ข้างในตรงฝั่งในนู้นนะครับต้องให้ทะลุเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ทะลุมันก็จะ ไม่มีอากาศส่งมานะครับ เนี่ยถ้าเรามองทางนี้เราจะมองเห็นครับเนี่ย เดี๋ยวต้องเป่ากันนะครับท่านผู้ชม ลืมทะลุแล้วเห็นไหมนี่ลืมทะลุแล้วต้องเป่าแล้วก็ต้องอุดครับ นี่ครับเห็นไหม เห็นครับจะมีเศษน้ำเศษอะไรออกมาเนี่ยครับท่านผู้ชม จะไปอุดตันไว้ ในอากาศ นะครับให้อุดรูนี้นะครับให้นิ้วอุดรูนี้ปุ๊บแล้วก็เป่ารูแล้วก็เป่ารูอากาศนี่นะครับ มันจะออกครับท่านผู้ชม นะครับ ให้นิ้วอุดรูนี้ไว้ นี่ครับพวกเศษสกปรกมันจะออก นี่ผมก็จะลืม ครอบลงไปแล้วนะครับ ดูนมหนูก่อนครับ นมหนูน้ำมันครับ นมหนูอากาศนะครับ หลังจากที่เป่าเรียบร้อยแล้วนะครับ สะอาดทดสอบรูเรียบร้อยแล้วว่ารู นี่ครับนั่นตึ๊บ ไม่มีหลุด ต่อไปก็จะเป็นเข็มนะครับ ลูกลอยนะครับเข็มลูกลอยนะครับ กดลงไปปุ๊บ ครับ ต่อไปก็จะเป็น เข็มอากาศครับเข็มอากาศ เข็มอากาศ เข็มอากาศอยู่ฝั่งนี้นะครับจะลงไป ไปสุดปุ๊บคลายรอบครึ่ง ปืดครึ่ง หนึ่งรอบ ครึ่ง คลายไว้หนึ่งรอบครึ่งนะเดาเอานะครับโดยมาตรฐานนะครับโดยมาตรฐานก็อยู่ในช่วงนี้แล้วครับหนึ่งรอบสองรอบอะไรเงี้ยครับใกล้เคียงนะครับ ไม่ใช่เป๊ะนะครับ เขาเรียกว่าค่าใกล้เคียง อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ ประกอบตูดนะครับ กับตูดคาบูนะครับปุ๊บแล้วก็เอาไปใส่ให้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมอ่ะ ผมก็เอาสายตรงนะครับ มาต่อฝั่งนี้ ครับ แล้วก็ หากุญแจมาเสียบนะครับ กุญแจอะไรก็ได้มาเสียบพอได้ขันนะครับ เดี๋ยวผมจะดูเขี้ยวกุญแจตัวนี้ มันเป็นแบบไหน นะตอนนี้ผมใส่คาบูเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะ สตาร์ทนะครับสตาร์ท นะครับมีผมต่อนี่ ดูชั่วคราวไปก่อนนะครับนี่ต่อสาย <laughs> ผมก็จะเอาสายมาต่อกันกับพื้นก่อนครับนะ สายขั้วกุญแจนะครับแล้วก็ ลองคาร์บูเรเตอร์ก่อนนะครับว่าผมอุตส่าห์ล้างมาแล้ว ครับ ก็ประมาณนี้ ควันออกโอ้โห นั่นน่ะดูควันครับคุณผู้ชม โอ้ อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะมาดู ผมจะมาพันกุญแจนี้ให้นะครับนะครับ รอยตัดนะครับรอยตัดต่อนะครับไฟมันจะวิ่งไม่สะดวกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าผมจะ หากุญแจเก่าๆใส่ให้แบบว่าเอาไว้เปิดปิดเฉยๆครับท่านผู้ชมนะ อ่ะอันนี้ผมก็ หากุญแจที่ว่าแบบ พอไขได้ครับนี่ครับ หาละนะครับ กดนิดๆนะครับอาจจะไม่คล่องครับ อาจจะไม่คล่องเท่าไหร่แต่ว่า ใช้ได้นะ ครับ คราวนี้ผมก็จะ ปริดนะครับปริดนะครับ การปริดเข้าลงไปกรึบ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  ปิดลงไปนะครับ ล็อกนะครับล็อกนิดหน่อยครับ ล็อกนิดหน่อย การล็อก นี่ครับวิธีการล็อก อยู่ ครับอันนี้ผมแถมนะครับนี่แถมฟรีครับนี่ตัวนี้นี่แพงเลยนะครับนี่ ตัวนี้ครับตัวนี้ 3,500 นะครับเนี่ย
เออ
แต่ผมแถมฟรีนะครับจริงๆนะครับ กันหายครับกันหายนะครับ ท่านผู้ชม ใจดีขนาดไหนคิดดูซะแถมให้ลูกค้านะครับ 3,500เราแถมฟรีนะครับ เชือกคล้องนะครับทำมาจาก ใยสังเคราะห์อย่างดีครับนะครับนี่ครับ เอาช้างดึง3ตัวนี่ครับนะครับ ไม่รู้สึกอะไรครับนี่ครับช้างดึง3ตัวไม่รู้สึกเพราะว่า ช้างน่ะไม่รู้สึกครับ <laughs> แต่เชือกน่ะขาด โอเค อ่ะ นี่ก็ รับรองมันก็ไม่หายนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็จะต่อสายนะครับ ต่อสายนี้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บงานครับท่านผู้ชม ครับก็ถือว่าเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ การแก้ปัญหาที่ว่า กุญแจหายครับกุญแจหายแล้วก็ต่อสายตรงมามันก็ไม่ถูกครับ ไฟมันไม่จ่ายก็ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยดัดแปลงหากุญแจใส่ให้นะครับ ดัดแปลงกุญแจนะครับ แล้วก็ล้างคาบูนะครับ เห็นสะดุดอะไรนิดนึงก็เลย เห็นคาบูสกปรกตันหน่อยก็ล้างคาบูให้นะครับ แล้วก็แถมตัวนี้ให้ครับ แถมสายคล้องกุญแจนะครับ เป็นยี่ห้อชาแนลครับชาแนลยังดีเป็นแบรนด์เนมนะครับ jek 55 Chanel ครับ เนี่ย เป็น สายคล้องกุญแจแบบ luxury มากๆนะครับ
Wow!
แถมไม่ฟรีตอนนี้แถมไม่ฟรีจริงๆเรื่องแพงนะครับแถมไม่ฟรีนะครับ ก็ถือว่า เรียบร้อยนะครับ สำหรับการแก้ปัญหาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยครับก็คือถ้าเราต่อไม่ถูกนะครับ ต่อไม่ถูกก็จะทำให้รถไม่ติดนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ล้างคาบูนะครับแต่เหลือก็ ให้เจ้าของรถเขาคิดเอาเองว่าจะทำหรือไม่ก็คือ ชุดแหวนลูกสูบหลวมมากครับควนขาวกุเลยครับโอ้โหขาวอย่างกระพ่นยุง <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเจ้าของเขาจะคิดอีกทีหนึ่งว่า จะทำไม่ทำยังไงเดี๋ยวเอาอันนี้เป็นเบื้องต้นไปก่อนนะครับอ่ะถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ จะเอาไปทำตามก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีและมีความสุข อย่าลืมถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่1แล้วก็ อย่าลืมมาแบ่งผมด้วย สวัสดีครับ